นี่ครับ อ่า อะไรเขาเรียกว่าส่วนผสมโอเค ทุกอย่างโอเค แล้วก็เรานวดได้ด้วย อุณหภูมิที่ ค่อนข้างสูง ต่อการทำงานลื่นไหล นะครับ ความร้อนขนาดนี้จับนี่แทบลวกมือนะครับ แบบนี้ก็คือ มันเป็นสัญญาณที่ดีที่บอกได้ว่า ถ่านที่เราจะอัดออกมา ก้อนสวยแล้วก็ แน่นดีแน่นอนนะครับ มัน มีปัญหาหลายเรื่องหลายราวนะครับ การทำถ่านอัดแท่งเนี่ย ให้เราต้อง ต้องศึกษาต้องสังเกต หลักๆเลยคือต้องสังเกตนะครับ อย่างที่บอกว่าวัตถุดิบเรา มันไม่ได้ฟิกอะ ยิ่งเราใช้ไม้รวมอย่างเงี้ย คือวัตถุดิบเราหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเราจะ กำหนดส่วนผสมเป๊ะๆเลยไม่ไม่ได้ครับ เราต้อง มาสังเกตดูเอง ใน ในพื้นที่ของเราในในในวัตถุดิบที่เราใช้ ในเครื่องจักรที่เราใช้นะครับ ในส่วนผสม หรือแป้งนะครับ แป้งต่างยี่ห้อ แป้งคนละลาน แป้งคนละโรงงานเนี่ย บางที เอ่อ มันก็เหมือนอะไรนะ ดินแต่ละที่ ดินภาคเหนือ อ่า เปอร์เซ็นต์แป้งอาจจะเป็นแบบนี้ ความเหนียวอาจจะแบบนี้ อ่า ดินภาคอีสานแป้งอาจจะเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันเป็น มันเป็นเงื่อนไขทางวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวนะครับ ก็คือเราก็ต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละ ในการแก้ไขปัญหามันนะครับ ก็คือสังเกต จดจำ นำไปใช้แล้วก็แก้ปัญหานะครับ อันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับ เพราะว่า เอ่อ บาง บางครั้งเห็นหลายๆท่านถามมา ผม ผมก็ตอบให้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่า ไม่รู้ว่าแต่ละคนผลิตยังไง ใช้เครื่องจักรรุ่นไหน เกลียวสึกไปมากน้อยแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้ หรือว่าแม้แต่มอเตอร์ ที่ใช้ ไฟฟ้าที่ใช้กำลังไฟฟ้าพอหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้รู้ด้วย ไม่ได้เห็นหน้างานด้วย เพราะฉะนั้น ผม จึงตอบให้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยก็คือเลยอยากบอกว่า ให้เราพยายามสังเกต เอานะครับ ในระหว่างที่เราผลิตเนี่ย เอ้ย ผลิตล็อตนี้มันมีปัญหาแบบนี้ เออ ตอนเราผลิตมันเป็นยังไงวะ อะไรเงี้ย ลอง ลองเช็คเช็คดูครับ ลองเช็คเช็คดู เดี๋ยวเราจะเจอคำตอบเองครับ ครับผม เช้านี้ก็ขอทำงานก่อน อันนี้คือการเอาเกลียวอัดมาผสมนะครับ เอาเกลียวอัดมานวด เห็นไหมครับ ความแตกต่าง เพราะฉะนั้น เรื่องเรียกว่าเรื่องพื้นฐานพวกนี้มันจำเป็นที่เราจะต้องสังเกตแล้วก็ดูครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ย แบบนี้ ตอนเอาไปอัดเนี่ย มันถึงจะต้องไปอัดเป็นอาจจะสองรอบสามรอบกว่ามันจะแน่นนะครับเพราะว่านี่แหละ ด้วยกระบวนการนวดมัน เรียกว่ามันไม่โอเคนะครับ ดูเร็วก็จริงนะครับแต่ว่า สำหรับผมแล้วผมถือว่ามันไม่โอเค เลย ผมก็จะมีวิธีการ ใช้ของหรือการดัดแปลงของใช้ของผมอยู่ แต่ยังไงซะผมก็ต้องทดลองให้มันชัวร์ก่อนนะครับผมถึงจะกล้ายืนยัน ก็เดี๋ยว อีกหน่อยผมจะให้ เดี๋ยวผมจะไปต่อกับคลิปที่เป็น เกลียวนวดโดยเฉพาะ ดูนะครับว่า ผลที่ได้มันจะต่างกันยังไงครับ ตัวนี้เอาเกลียวอัดมานวดนะครับ เห็นอีกครั้งหนึ่ง